พี่ลักกี้ น้องอยู่ไหนเหรอ เรียกน้องออกมาสิลูก มามี่ไม่เห็นน้อง ทุกคนไม่เห็นน้องเลย น้องอยู่ไหนลูกไหนมามี่ดูสิ มามี่ดูสิ เด็กน้อยอยู่ไหนว้ายจ้าเอ สวัสดีครับทุกคน น้องมิกกี้อยู่ในกล่องค่ะลูกทุกคน เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ในกล่องค่ะลูก เด็กน้อยไม่ออกมาเลยลูก แล้วทุกคนจะมองเห็นเด็กน้อยได้ไงน่ะ โอ้ยลูก พี่ลักกี้ ใครอยู่ในกล่องนะลูก พัสดุเพิ่งมาส่ง เด็กน้อยหรือเปล่าอยู่ในกล่องนะลูก มิกกี้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Ubon Family อีกแล้วนะคะ พัสดุเพิ่งมาส่งค่ะทุกคนเมื่อกี้ มามีก็เลยแอบ มาเห็นแวบๆ เห็นเด็กน้อยวิ่งเข้าไปในกล่อง แล้วก็พี่ชายเนี่ยกำลัง เล่นอยู่ นี่ก็เลยเตะลูกบอลมาให้ด้วย มาดูว่าเด็กน้อยสองคนเนี้ย เด็กน้อยสองตัวเนี้ย จะทำอะไรกันมิกกี้ อยู่ข้างในเหรอลูก น้องมิกกี้มามี่ไม่เห็นเลยลูก มามี่มองไม่เห็นเลย หนูไม่ออกมาเหรอลูก อุ้ยเห็นแต่ตูดใหญ่ๆของพี่ลักกี้เนี่ย เด็กน้อยอยู่ไหนเอ่ย เด็กน้อยเห็นแต่ตาแวบๆ ไม่เห็นเด็กน้อยเลย พี่ลักกี้ พี่ลักกี้ น้องอยู่ไหนเหรอ เรียกน้องออกมาสิลูก มามี่ไม่เห็นน้อง ทุกคนไม่เห็นน้องเลย น้องอยู่ไหนลูกไหนมามี่ดูสิ มามี่ดูสิ เด็กน้อยอยู่ไหน ว้ายจ้าเอ สวัสดีครับทุกคน น้องมิกกี้อยู่ในกล่องค่ะลูกทุกคน เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ในกล่องค่ะลูก เด็กน้อยไม่ออกมาเลยลูก แล้วทุกคนจะมองเห็นเด็กน้อยได้ไงน่ะ โอ้ยลูก ดูสิคะทุกคน เด็กน้อย เด็กน้อยกำลังดื้อ ดื้อมากๆเลยใช่ไหมลูก ดูสิ พี่ลักกี้ไปไหนล่ะ ไปแล้วเหรอลูก ให้ทุกคนดูเด็กน้อยเลยเนี่ย เด็กน้อยทำอะไรลูก เด็กน้อยเล่นซุกซน เด็กน้อยเล่นซุกซนครับ เด็กน้อยเล่นซุกซน มาช่วยมามีแกะพัสดุแล้วเนี่ยฮะ ช่วยมามีแกะพัสดุแล้วเหรอ เด็กน้อยเล่นซุกซน ดูซุกซนสองคน มามีติดปากนะคะ เรียกเขาสองคนเนาะ เพราะว่ารักเหมือนลูกก็เลยต้องเรียกสองคน แต่จริงๆต้องเรียกสองตัวหรือเปล่าเนาะนะลูกเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ อย่าว่ากันเนาะ เนี่ย เล่นกันดีๆลูกเล่นกันดีๆ เล่นซุกซนสองคน โอ้ยตูดใครเนี่ย ตูดหมึกใครเนี่ย น้องมิกกี้ น้องมิกกี้ทำไม ทำอะไรอะลูก ทำอะไรอะลูกหนูไม่ออกมาเลยลูก ไม่ให้ทุกคนเห็นหน้าบ้างเลยเหรอลูก เอ้ย เด็กน้อยดื้อเอ้ย พี่ลักกี้ ลักกี้น้องออกมาสิลูก เดี๋ยวสักพักเด็กน้อยก็ออกมานะคะ แต่อย่าเล่นกันให้เจ็บนะลูกนะ อย่าเล่นกันให้เจ็บเด็กน้อย เด็กน้อยขอตัวเล่นก่อนนะคะถ้างั้นเลยใช่ไหมลูก เด็กน้อยขอตัวเล่นก่อน แอบเข้าไปในกล่องแล้วครับ ขอตัวเล่นก่อนครับทุกคน กวนกันใหญ่ละ เดี๋ยวเจ็บจริงๆ เดี๋ยวมันไม่แยกก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัว My Ubon Family ด้วยนะคะ ถ้ารักถ้าเอ็นดูเด็กๆก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ